ฉันมีอะไรจะบอกนะ ปีเตอร์
อะไรคะ
ตลอดเวลาที่ฉันรู้สึก อยู่กับเธอมา ฉันรู้สึกว่าฉันมีความสุขมาก
ไปเรียกกับเธอทุกวันเลย
ดูคนข้างนอกสิ ปีเตอร์ เขายิ้มเขามีความสุขกับเรา
นี่อะไรเข้าตาน้องหนาวเนี่ย
ฉันอยากให้ทุกคนได้เป็นพยาน
มึงอะไรแบบแอปเปิลอะไรกันเนี่ย
ในความรักของเรา สิ่งที่ฉันจะบอกในวันนี้
กูก็ฟังเสียงเหรอ
ฉันมีอะไรจะให้เธอดู
ไปอะไรเนี่ยโรบิน
นี่ไง มันคือขี้เล็บของฉัน
เหม็นจังเลยอ่ะ กลิ่นอะไรวะเนี่ย
มันคือขี้เล็บของฉันดูนี่สิ
เหม็นน้ำตาไหลเลย ไม่ไหวแล้วเนี่ย
ขี้เล็บที่ฉันเอามานี้ ฉันเก็บมานาน30 กว่าปี เธอดูสิ มันเหลืองขนาดไหน
คุณอย่าเอามาให้ฉันเนี่ยนะ เอาเถอะ เอาก็ได้ แหมเหม็นจริงๆ
เธอดมต้องขอสักที ขอสักฟองละ
ขอสักหน่อย หนวด คุณแข็งเงี้ย
หนวดพี่ไม่ธรรมดาเหมือนกันนะเนี่ย
ฉันหายใจไม่ออก
ฉันก็หายใจไม่ออกมึงกล้ามใหญ่กว่ากูอีก
ขอ ทีนึง
ก็ขออีกสักทีนึง โอ้โห ฉันซึ้งใจเธอมากเลยนะที่เธอรับฉันแต่งงาน ปีเตอร์ เก็บเอาไว้กล่องแพง
ขอทีนะ
ขออีกทีนึง ที่แรงเยอะไปไหมเนี่ย
ขอนานๆพี่
ขอบคุณมากครับขอบคุณมากทุกคนครับขอบคุณครับ คุณด้วยครับคุณด้วย นะครับนี่นะครับก็คือภาพบรรยากาศที่เราเก็บตกกันมานะครับคุณปีเตอร์ครับ
คะ ว่าไงคุณโรบิน
รู้สึกไง รู้สึกไงครับที่ผมขอแต่งงานคุณครับ
รู้สึกดีค่ะแต่ว่าพอดู วิดีโอแล้วแม่ง เริ่มไม่ได้
<laughs> โอเคครับถือว่าลากันไปก่อนนะครับผม
ครับสวัสดีค่ะ